เฮ้ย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 ว่ายว่ายโชว์ตัวเหรอหึ หึว่ายว่ายโชว์ตัวเหรอโอ้โห ว่ายอยู่จุดเดิมมันไม่ไปไหนเลยอ่ะคุณพี่อืม ฮะคุณพี่ไม่ไปไหนเลยเหรอครับคุณพี่คุณพี่ครับ คุณพี่คุณพี่คุยกับน้องหน่อยดิคุณพี่คุณพี่ คุณพี่ไปไหนไปไหนนะครับคุณพี่ขา คุณพี่ขาคุณพี่ขา ฮัลโหลอ้าว โชว์หน่อยไอ้จื้ออืม อืม ว่ายที่จะระบำอ่ะ <laughs> ไม่ไม่คิดจะไปไหนเลยเหรอครับคุณพี่คะ คุณพี่ คุณพี่คุณพี่ คุณพี่ <laughs> อันแน่รู้ว่าแอบถ่ายเหรอ เอ้ย เอ๊ะอันแน่โอ้โห เอ้ยไอตัวไอ้นี่มันอยู่สูงจัง